ในรัชกาลปัจจุบันเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรภาคใต้ครั้งแรกเมื่อปี 2502 ที่จังหวัดสงขลาประทับแรมณตำหนักเขาน้อย ได้เสด็จไปทรงฟังการพิจารณาพิพากษาคดีณศาลจังหวัดสงขลา เสด็จไปวัดมัชฌิมาวาสเพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าและสมเด็จพระบรมราชชนก ส่วนการทรงเยี่ยมราษฎรได้ทอดพระเนตรกิจการยางการแข่งขันเรือหาปลาในทะเลสาบสงขลา กีฬาชนโคของชาวภาคใต้ และยังทรงถ่ายภาพยนตร์การแสดงโนรา ทรงสำราญพระราชอิริยาบถที่แหลมหินแล้วเสด็จขึ้นยอดเขาตังกวนเพื่อทอดพระเนตรทิวทัศน์เมืองสงขลาเช่นในรัชกาลก่อน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย